เมืองที่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง กลับตกอยู่ภายใต้เงามืดของมัจจุราช ที่มองไม่เห็น แฝงตัวอยู่ตลอดเวลา คอยกัดกร่อนทำร้ายคุณ ต่อให้วิ่งหนีคุณก็หนีไม่พ้น สมาคมเวชศาสตร์ชะลอวัยแห่งอเมริกากล่าวว่าโทรศัพท์มือถืออาจก่อให้เกิดอันตรายแก่สมองของมนุษย์ ดอกเตอร์นิวเชอรี่แห่งมหาวิทยาลัยลินคอล์นได้กล่าวไว้ในรายงานว่าคลื่นรังสีแม่เหล็กมีผลกระทบต่อการผลิตฮอร์โมนในมนุษย์และสัตว์ อดีตศาสตราจารย์ท่านหนึ่งแห่ง Imperial College London ได้แสดงความคิดเห็นไว้เช่นเดียวกันว่ารังสีจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม เอฟ สามารถก่อปัญหาให้แก่สุขภาพของมนุษย์กลุ่มวิจัยโรคมะเร็งนานาชาติได้จัดให้สนามไฟฟ้าแม่เหล็กอยู่ในกลุ่มสารก่อมะเร็งประเภท สอง บี นักวิจัยแห่งสถาบันวิชาชีพวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค้นพบว่า อี เอ็ม เอฟ ส่งผลเสียที่รุนแรงกว่าในเด็กเนื่องจากมีกะโหลกศีรษะที่บางกว่าผู้ใหญ่ รังสีจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือที่รู้จักกันว่า อี เอ็ม เอฟ เกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าอาทิเช่นคอมพิวเตอร์เครื่องปรับอากาศและ Wi-Fi ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้เรามีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นในขณะเดียวกัน อี เอ็ม เอฟ กลับถูกมองว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราเป็นที่เชื่อกันว่ามันเป็นสาเหตุของปัญหาด้านสุขภาพทั้งทางใจและกายเช่นอาการเหนื่อยล้าอาการซึมเศร้าปวดศีรษะและออทิสติกมันถูกสร้างขึ้นมาจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเพื่อทำหน้าที่มอบชีวิตที่ดีกว่าในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นดั่งปีศาจร้ายที่ทำลายชีวิตคุณ เพื่อลดอันตรายที่เกิดจาก อี เอ็ม เอฟ เราขอแนะนำ Alpha Spin ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดจาก เจ เอ็ม Ocean Avenue Alpha Spin เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการออกแบบโดยใช้แนวคิดตามหลักธรรมชาติทำหน้าที่สร้างสุขภาพที่ดีให้แก่คุณผลิตในประเทศเยอรมันและได้รับประกาศนียบัตรมากมายรวมทั้งเสียงตอบรับที่ดีจากทั่วโลก Alpha Spin ได้รับการออกแบบมาเพื่อปรับแรงสั่นสะเทือนที่ไม่ดีในร่างกายของเราให้ทำงานอย่างราบรื่นและมอบทางเลือกที่ดีที่สุดในการป้องกัน อี เอ็ม เอฟ ในการดำเนินชีวิตของคุณ Alpha Spin ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงหลักธรรมชาติดังนั้นมันจึงสามารถปกป้องเราจากอันตรายอันเกิดจากรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาจากสิ่งอำนวยความสะดวกยุคใหม่เช่น Wi-Fi คอมพิวเตอร์เครื่องปรับอากาศโทรทัศน์และอื่นๆ การใช้งาน Alpha Spin ประกอบไปด้วยการสร้างพลังงานควอนตัมแบบธรรมชาติสร้างบรรยากาศรอบตัวที่บริสุทธิ์เพิ่มการซึมซับของครีมสำหรับทาใบหน้าและลำตัว เพิ่มการเผาผลาญและชะลอความชรา ปรับโครงสร้างของน้ำ ผลิตภัณฑ์นี้กำลังได้รับความนิยมทั่วโลก ติดต่อ เจ เอ็ม Ocean Avenue สาขาที่ประเทศคุณ และซื้อ Alpha Spin ตั้งแต่วันนี้ เจ เอ็ม Ocean Avenue